เอาครับ จะเอา ดีแม็กตัวนี้ รถผมนะครับ จะเอาไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ
ไปไหน
ไปเปลี่ยนปั๊มพี่
ไปเป็นปั๊ม
ปั๊มติ๊ก
ปั๊มรถเนี่ย
ปั๊มติ๊ก
อ๋อ ปั๊มติ๊ก
มันไม่ดูดน้ำมันแล้ว เอาไปให้ร้านตรงนี้เปลี่ยนให้นะครับ ก็ให้เขาถอดให้แล้วก็ไปซื้อปั๊มติ๊กมาให้แกเปลี่ยนให้เลย แต่อันดับแรกก็ต้องดูดน้ำมันออกแล้วก็ถ่ายน้ำมันล้างถังเลยนะครับ จม ถึงร้านแล้วครับ ร้านตรงนี้แหละ ให้แกเปลี่ยนให้ ถึงร้านแล้ว
โอ้ยเหี้ยเล เอาเดี๋ยว ก่อนเที่ยงเริ่มเอาประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี่มาเอาเนอะประมาณ3
ถอดนะ ครับ
ชั่วโมงเอาไปยาวหน่อย
คือเสร็จวันนี้เลยใช่ไหมครับ
เสร็จวันนี้แหละ
เสร็จไหม ครับ
เดี๋ยวสอนให้
ครับครับ
ยรถทำเอาไว้ยรถโม ตาเบรุยวางไว้
ประมาณ2 ชั่วโมง
พอดี5 โมงมาเอา
ต้องล้างถังให้ด้วยนะลุง
นะครับ
ล้างถังให้ด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวล้างให้
ครับ
มา เดี๋ยวถามก่อน ยายมัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถเก๋งประมาณจะบาท
โอ้ไปชูไปกัน
นี่ก็อยู่ติดโรงงานครับ เข้าอู่อีกแล้ว
ครับ ตรงที่หน่อย ครับ นี่ผมกล้องใช้สวมไปที่
เปลี่ยนน้ำมันรถเก๋งประมาณเท่าไหร่น้ำมันเครื่อง
เครื่อง ที่ซื้อไป
นั่นเลย
200
200น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง
มันเครื่องกรองนะ
บอกเขาน้ำมันเครื่องกรองด้วย
ครับมันเครื่องกับกรองเครื่อง
ครับ
เป็นซินเดอร์ของซินเดอร์
2 ชั่วโมง
ผู้ดีเราคอยสู้เบิกเงินก่อน ขอเงินเมียก่อน
ทิ้งกุญแจไว้นี่เหรอ
บอกเราที่ละ
ฮะ
ก็บอกเราผมทิ้งกุญแจไว้นี่เลย
นี่นะเผื่อแกขยับนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนที่กันเลย
ขับเข้าไปข้างในเลยแต่ละไปดู
ไปยังล่ะ หาเรื่อง
ค่อยไปซื้อพร้อมกันเลยพี่
นะฮะ ขอเงินเมีย
รถพี่ผมเปลี่ยนให้ก็ได้นะ เติมเกินไปเลย
ขอแห้งแล้วมัน ปกติมี2 ขีดตกอยู่กลาง
ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้
หอยบาทตัว
2-3 ชั่วโมง หมด
ซื้อนี่ให้ที่ละ ซื้อน้ำมันเครื่องให้เนี่ย
ตังค์มะ
บ่จะโอนให้แต่ดอก บ่ยัน
โอ้ย หมาเขาโหดนะ อู่นี่หมาโหด
ยังหมาเนาะ
รถแรงจอดอู่ รถหรูอยู่บ้าน ใช่ไหม
น้ำมันรถเครื่องรถเก๋งประมาณจักบาทวะ
บ่แพงครับ อันนี้กี่ลิตรนี่ ประมาณ
หกหาร
6 ลิตรไป ตีไป ก็ประมาณ
1,000
ไม่ถึงหรอก
ก็จะเปลี่ยนเพราะหยังมันเกินมาแล้ว
เอาอันดีๆกันเลย
นี่มันเกินมา2,000 กว่าโล
เปลี่ยนเลยครับ อย่าทิ้งไว้ปีหนึ่งเหมือนผม เป็นกะทิเลยอะ
เป็นบุญนะ เอาค่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาก็ได้ปะ ไปจอดรถไปนี่เลย
ขนาดขับเมื่อกี้ยังไม่มีแรงเลยรถผม
เกี่ยวอยู่ว่ากับปั๊มติ๊ก
เพราะปั๊มติ๊ก คือมันไม่มีน้ำมันเลยนะพี่ คือเวลาเราเปิดสวิตช์ on อะ เงียบเลย ปกติมันต้องตื
ต้องขึ้นออนบ่
ดมันจะดันน้ำมันมาเลยอืดแล้วก็สตาร์ทตึ้ง
ตัว ซีดเบ็ดได้อยู่
ไปผูกเบ็ดก่อน
มันได้สั่งยังดอกอันนี้เขาสั่งอยู่ไหน คนงานคอย
สั่งอีกแล้ว
เออ พี่ถ้าได้บอกคนขับแมคโครด้วยถ้าได้เอาให้หนูเลยนะ
<laughs> คนขับแมคโครอีกแล้ว เริ่มหางานแล้วเดินหางานแล้ว
หาโลดมันบ่รู้สังกะสีเบิดนะก็ดี